สวัสดีค่ะ annda channel ค่ะ วันนี้แอนดาพามากินยำรวมมิตร น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมด้วยกันนะคะ วันนี้ ไปงานหลานสาวมาค่ะ หลานสาวรับปริญญาที่มข.วันนี้ก็ภูมิใจเนาะ เด็กๆเขาเรียน แล้วกว่าจะจบ พอจบได้นี่ก็ภูมิใจเนาะ ปลาหมึก อันนี้ยังไม่จี๊ดเท่าไหร่นะคะ หมูยอ มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมู หมูยอ ปลาหมึกกุ้ง เล็บมือนาง ตีนไก่นั่นแหละค่ะ วุ้นเส้น แล้วก็ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่นี้ หอยแมลงภู่ส่วนมากเขาจะทำสำเร็จไว้แล้วเนาะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ไปงานหลาน แทนที่หลานจะกินเยอะๆเนาะ หลานไม่ได้กิน เพราะว่าเขาต้องรีบวิ่ง ถ่ายรูปตรงนั้น ถ่ายรูปตรงนี้กับคณะเนาะ ญาติที่ไปรอ หิวค่ะ ไปกินตอนกลางวันเสร็จแล้ว กลับมายังหิวอีก ก็เลยจัดยำรวมค่ะ มีเห็ดเข็มทอง น้ำยำนี่ก็ทำไม่ง่ายไม่ยากนะคะ น้ำยำเนี่ย แค่เราปรุงรสให้ถึงแค่นั้นแหละ มะนาวเยอะหน่อย พริกกระเทียมโขลกละเอียด มะนาวนะคะ มะนาวเยอะหน่อย ลูกมะนาวเนี่ย เอาน้ำมะนาวเยอะหน่อย แล้วก็ กระเทียมดอง เนาะ กระเทียมดอง แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ถามว่าทำไมต้องใส่เกลือนิดนึง มันจะเข้มข้นกว่ากัน แต่ว่าถ้าเราแบบว่าอยากใส่น้ำปลาเยอะ ก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำปลาเยอะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ชิมรสตามชอบ แค่นั้นเอง แต่ว่าอย่าให้มันเค็ม ยำนี่ถ้าเค็มเสียรสเลยค่ะ ไม่ได้นะ ยำเนี่ย จืดไปก็ไม่โอเค เปรี้ยวหวานนำเลยค่ะ แล้วค่อยเค็มตามมา ปลาหมึกชิ้นเบ้อเร่อเลย วันนี้ไปตลาดนัดมา หาหอยขมค่ะ แปลกที่ตลาดก็เลยถามแม่ค้า ทำไมหอยขมไม่ค่อยมี เขาบอกว่า เดี๋ยวนี้หอยขมหายากค่ะ หายากแล้วก็ไม่ค่อยมีเหมือนเดิมแล้ว อาจจะเพราะ เป็นเพราะพวกสารเคมีเยอะ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีแล้วแหละ เดี๋ยวนี้เนี่ย ขนาดจะหากินยังยากเลยเขาบอก แม่ค้าก็เลยแบบว่าอย่าไปคิดถึงว่าจะหาขายเลย เพราะว่า ปกติมันก็หายากอยู่แล้ว เขาบอกงี้ ก็เลยว่าปกติเขาต้องไปหา ตามน้ำด้วย แล้วก็งมหอยเนาะ มา ขายนะคะ เขาบอกไม่มีขายเลยนะคะ แล้วก็จะไปแบบ ขัวหอย ขัวหอยก็คือเอาเสียมเนาะ ไปตรงทุ่งนานะคะ ค่อยๆเสาะหานะคะ เซาะๆๆบางๆนะคะ ที่ผิวดินนี่แหละ แล้วมันจะเป็นมีหอยอยู่นะคะ หอยขมนี่แหละ เพราะว่าน้ำแห้ง ตามทุ่งนาน้ำแห้งแล้วมันก็จะฝังตัวอยู่ในดินนะคะ ปีนี้เขาไม่มี เขาบอก โอ้ หายาก เดี๋ยวนี้จะหากินก็ยังไม่มีเลยนะคะ ไปตลาดมาก็เลย โอ้ อยากกินหอยขมเอามาแกง ไม่มีค่ะ ไม่มี ที่ไหนมีเนี่ยต้องรักษาน้ำนะคะ ให้สะอาดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเห็นเขาลงใน YouTube อยู่ว่า เข้ามาเลี้ยงก็ เลี้ยงใส่อ่างปูนค่ะ ใส่บ่อปูนนี่แหละ แต่แถวนี้เลี้ยงยังไม่มีค่ะ เลี้ยงยังไม่มี ยังหาธรรมชาติ แต่ว่าธรรมชาติมันไม่ค่อยมีแล้ว เมื่อก่อน หอยเชอรี่ เยอะมาก โอ้ท้องร้อง เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากไปหาขึ้นมาแต่ละทีเนี่ย เป็นกระสอบ เป็นกระสอบเลยค่ะ มาแกะเป็นแต่หัวเท่าใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ แกะแล้วก็เหมือนปลาหมึกเลยค่ะ เอามาย่างไฟ หมักให้เหลืองๆแล้วก็ไปย่างไฟ น่ากินค่ะ เมื่อก่อนนี้ เดี๋ยวนี้พอสารเคมีเยอะไม่กล้าเลย ไม่กล้ากินแล้วก็ เดี๋ยวนี้หอยเชอรี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นไปตาม ยุคสมัยเนาะ พอสารเคมีเข้ามา สัตว์พวกนี้ก็ตายหมด เดินหาทั่วตลาด หาหอยขม ไม่มีสักเจ้า ก็เลยไปเห็นเขา ขายหอยเชอรี่ ก็เลยถามเขา เขาเลยบอกว่า ขนาดหอยเชอรี่ยังไม่ค่อยมีเลยนะคะ หอยขมนี่ ไม่ต้องถามเลยไม่มีนะคะ หอยเชอรี่นี่เขาจะเอามาขายแบบว่าไปซื้อมาแล้วก็มาแบ่งเป็นขายถุงเป็นถุงขายถุงละ ไม่แน่ใจว่าเขาขายประมาณ 30-40 หรือเปล่า แล้วก็เอามาให้เราไป ก้อยหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก้อยหอยเชอรี่อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ตำใส่ส้มตำเนาะ แต่เราจะเอาไปแกงไงคะ ก็เลยอยากได้หอยขม นี้มันไม่มี ก็เลย อดเลย นี่แหละพอ ถ้าอยากได้อะไรเนี่ย เวลาไปหาอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี นอกจากเราจะไปแบบ ฟุกๆหรอ แต่ว่า ตลาดในเมืองคงมีค่ะ ตลาดในขอนแก่น เพราะว่ามันไปหลายหมู่บ้านเนาะ เอาไปขาย แต่ทีนี้ ตลาดแถวนี้ไม่มีไงคะ ก็เลยหายากหอยขม ว่าจะมาพา เพื่อนๆแกงด้วยแหละ แล้วก็รู้สึกอยากกิน ตอนนั้นไปซื้อกับข้าว เจออยู่ถุงหนึ่ง เหลือถุงหนึ่งพอดี กินไม่อิ่มค่ะ มันมีแต่เปลือกเนาะ พอเรามาแกะหัวมันก็เล็กๆ ขนาดเรากินอยู่ เพื่อนๆเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ท้องเราเนี่ย มันก็จะร้องแบบ โอ้ อ้าของมัน <laughs> เขาเป็นอาการของเขา เขาเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ท้องร้องตลอด กุ้งตัวใหญ่นะคะเนี่ย กลัวแสงไม่พอก็เลยเปิดไฟ พอเปิดไฟแล้วรู้สึก เป็นเงาเงานิดๆนะคะ เป็นเงานิดๆ กุ้งนี่ไม่ต้องไปลวก อะไรมากแล้วค่ะ ลวกนานมันก็ไม่หวาน แข็งด้วย น้ำเดือดๆก็เอาขึ้น พอมันเปลี่ยนสีก็เอาขึ้นเลย นะคะ น้ำเดือดๆเอาลง พอเปลี่ยนสีกลับไปมาก็เอาขึ้น เพราะว่ากุ้งถ้าเป็นกุ้งแบบกุ้งสะดุ้งน่ะ หวาน แต่ถ้าเป็นกุ้ง ต้มเลยเนี่ย มันจะไม่ค่อยหวานไงคะ อันนี้ไปงานหลานมา แล้วก็ทำงานเสร็จก็ไปตลาด พอไปตลาด เดินเดินอยู่ก็เลยไปเห็นยำนะคะ ยำรวมมิตรก็เลยอยากกิน สั่งเพื่อนไปแล้วว่าเอารสจัดๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้รสจัดเนาะ ก็เลยบอกเพื่อนๆว่า เวลาเราทำยำเนี่ย ถ้าไม่รสจัดมันจะไม่อร่อย มะนาวไม่พอ น้ำปลาไม่พอมันจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าเน้นหวานอย่างเดียวมันจะไม่อร่อยเลย ทีนี้เวลาเราซื้อมาแล้ว ชิมรสดูนะคะ ถ้ามันจืดเราทำไง ปรุงเพิ่มค่ะ ไม่งั้นก็จะเสียของกินไม่อร่อย ปรุงเพิ่มเลยนะคะ มีมะนาวก็บีบมะนาวใส่นะคะ เพิ่มมะนาวน้ำปลาน้ำตาลเข้าไป คนๆๆจะอร่อยขนาดไหนเนาะ เพราะว่าเราเอาตามรสชาติที่เราทำเรากินเนาะ นั่นแหละ อร่อย อ้าว ไก่ยังไม่ตายหรือเปล่าเนี่ย ขาวิ่งได้ ใช้มือสิ อิ่มละก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ annda Channel ด้วยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินยำรวมมิตรนะคะ จะหมดแล้วแหละ ทานไปด้วยกันวันไหนหาอะไรมาทานก็จะมาชวนเพื่อนๆกินด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ กินเสร็จแล้วอิ่มแล้ว ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ